วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด วันนี้ก็ <coughs> ได้มีโอกาส มาเยี่ยมท่าน พระครูจารุวรรณโสภิต ท่านเจ้าอาวาสวัดเขาปีดี เจ้าคณะอำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช <coughs> วันนี้ก็ได้มีโอกาส <coughs> มานมัสการ พระเดชพระคุณท่าน ซึ่ง วัด <coughs> เขาปีดีแห่งนี้ ท่านบอกว่า ผู้ที่จะมาบวช มาโปรดทราบตามนี้ หนึ่งเจ้านาคต้องพบพระอุปัชฌาย์ก่อนหรือพบเจ้าอาวาส สองเจ้านาคต้อง พาใบสมัคร ไปให้เจ้าหน้าที่ ในท้องที่ เจ้านาคอาศัยเซ็นรับรอง เสียก่อน ถ้านาคบวชแล้วต้องไปอยู่ที่วัดอื่น ต้องมีเจ้าอาวาสหรือ พระในวัดนั้นมารับ เจ้านาคต้องมี ซ้อมขานนาคก่อนบวช อย่างน้อยหนึ่งถึงสองครั้ง เมื่อเข้ามา บวชวัดเขา ปีดีแล้วต้องงดเว้น สิ่งเสพติด ถ้าเป็นข้าราชการ ต้องมี ใบลาบวช จากต้นสังกัดเสียก่อน อันนี้ก็ <coughs> เป็น ผู้ที่จะมาบวชใน วัดเขาปีดี ที่เห็น <coughs> ศาลาหลังนู้นก็ เป็นศาลาปฏิบัติธรรม หรือว่า ศาลา <coughs> อเนกประสงค์ ของวัดเขาปีดี ซึ่งศาลาแห่งนี้ก็เป็น <coughs> ศาลาอเนกประสงค์จริงๆนะเพราะว่าบวชสามเณรภาคฤดูร้อน ก็บวชที่ศาลาอเนกประสงค์แห่งนี้ หรือว่ามีวันพระวันธรรมสวนะหรือว่ากิจกรรมต่างๆทอดกฐินพระป่า ก็ทอดที่ศาลาหลังนี้ แล้วก็ <coughs> เป็นที่พำนักพักอาศัย ของสามเณรบริเวณชั้นบนนี้ก็เป็นศาลาอเนกประสงค์ <coughs> ด้านหน้าก็เป็น <coughs> เมรุเผาศพ ซึ่งเมรุเผาศพอันนี้ก็เป็น <coughs> เมรุเผาศพ ที่เก่าแล้วชำรุดทรุดโทรมแล้ว ปัจจุบัน <coughs> ทางเทศบาลก็ สร้างให้ใหม่ซึ่งอยู่ด้าน หลังภูเขาแห่งนี้ อันนี้ก็เป็นกุฏิ ที่พักสงฆ์ เป็นกุฏิที่พักของพระสงฆ์ ที่ท่านพำนักพักอาศัยอยู่ที่วัด เขาปรีดีแห่งนี้ ด้านหน้านี้ก็เป็น พระศรีวลี พระศรีวลี พระศรีวลีซึ่งมีไม้เท้า จำกำมือขวาไม้เท้ามือซ้ายก็ปัก แบกกลด ห่มจีวรดอง แล้วก็ มีบาตรมีกระบอกน้ำอยู่ ด้านซ้าย <coughs> ซึ่งพระศรีวลี องค์นี้ก็ได้รับความ <coughs> อุปถัมภ์การสร้างโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัด ไทยนำมอเตอร์ ของคุณโยมเกรียงศักดิ์ คุณโยมลำไย <coughs> ที่ท่านได้สร้างเอาไว้เป็น อนุสรณ์ ซึ่งคาถาคาถาบูชาของพระศิวลีก็ มีว่าศิวลีจะ <coughs> มหาเถโร เทวตานะ ระปูชิโต โสระโหปัญจยาทิมหิ อหังวันทามิตังสทา ศิวลีจะมหาเถโรยคาเทวาติปูชิโตโสระโหปัญจ ยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา ศิวลีเถระคุณังเอ เอตังโส ตี ลาพังปะวันตุเม นี่ก็เป็นคาถา <coughs> บูชาพระศิวลี <coughs> เมื่อเราเห็นนั้นก็แล้วก็ มาทราบ ในประวัติของ <coughs> พระศรีวลี เถระ ผู้ที่ มี ลาภ เรียกว่าเป็นเอตทัคคะในทางที่ เรียกว่าในทางผู้มีลาภนะ นี่ก็ประวัติของท่านพระศรีวลีที่เราได้ ทราบกันในพุทธประวัติ <coughs> หรือใน ประวัติของ พระเถระนะองค์ต่างๆนะท่านก็ <coughs> มีคำบูชาและก็มีประวัติความเป็นมา เป็นไป <coughs> ใน สิ่งต่างๆ อันนี้ก็เป็น ป้ายบอก วันเดือนปีแรม ของวัด <coughs> เขาปีดีว่าแต่ละวันจะมี อะไรบ้างวันนี้อะไรบ้าง ซึ่งก็ได้รับความ อุปถัมภ์จาก นางสาวพวงทิพย์มณีโชติ ที่อุทิศให้กับคุณพ่อมงคล <coughs> และก็คุณแม่พิมพ์มณีโชติ ตั้งแต่ปีสามหก <coughs> อันนี้ก็เป็นป้ายบอก วันเดือนปี อันนี้ก็ เป็นบริเวณ <coughs> บริเวณวัดนะ เป็นบริเวณวัด ที่มีกิจกรรมอะไรต่างๆก็จะจัดในบริเวณวัดแห่งนี้ <coughs> อันนี้ก็เป็นซุ้มประตู เป็นซุ้มประตู <coughs> ของวัด ฉะนั้นใน วันนี้เราได้มายังวัด เขาปีดี ตำบลปากแพรกอำเภอ ทุ่งสง จังหวัด นครศรีธรรมราช <coughs> ก็ได้มาเยี่ยม สักการะบูชาท่านพระครู อาจารย์วรรณโสภิตซึ่งท่านก็ <coughs> เป็นเจ้าคณะอำเภอทุ่งสง เป็นเจ้าอาวาส วัดเขาปีดีแห่งนี้อันนี้ก็เป็นซุ้มประตู ของวัด <coughs> อันนี้ก็เป็น ต้นสาระเป็นต้นสาระ <coughs> ต้นสาระแห่งนี้ <coughs> ก็ เนื่องในพระพิธีพระราชทานเพลิง พระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อันนี้ก็ได้ปลูกไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วัดเขาปีดี จังหวัดนครศรีธรรมราช <coughs> เป็นวัดที่ประหยัด พลังงานตัวอย่าง ลำดับที่หนึ่งลำดับที่หนึ่ง อันนี้ก็ ท่านบอกว่าขอเชิญพุทธศาสนิกร่วมใจถวายหลอดไฟพร้อมเบอร์ห้า ยี่สิบห้าวัตต์ <coughs> อันนี้ก็เป็น <coughs> ด้านหน้าก็เป็นหอหอกรอง หอระฆัง และก็เป็นศาลาพักร้อน อันนี้ก็เป็นบริเวณสถานที่พักผ่อนหย่อนกาย พักผ่อนหย่อนใจผู้ที่ <coughs> มา บริเวณที่นี่ นี่ก็เป็นในวันเทศกาลเข้าพรรษาก็มีการหล่อเทียนเข้าพรรษาณสถานที่แห่งนี้ด้วย <coughs> อันนี้ก็เป็นบริเวณเชิงเขานะ <coughs> ด้านหน้าที่เห็นหลังเมรุก็เป็นสถานีโทรทัศน์นะ ของ <coughs> ดี ดี ที วี ของ วัดเขาปีดีอำเภอทุ่งสงของเราก็มีสถานีโทรทัศน์ด้วย แล้วก็ด้านหน้าโน้นก็เป็น โรงครัว ด้านหน้าเป็นโรงครัวด้านซ้ายมือนั้นเป็นโรงครัว แล้วก็ด้านหน้าโน้นก็เป็น <coughs> สถานีวิทยุ ของ วัดเขาปีดีด้วยเป็นสถานีวิทยุของวัดเขาปีดี ที่ ได้ <coughs> เผยแผ่พุทธศาสนาตั้งแต่ หลายปีมาแล้ว เพราะฉะนั้นใน <coughs> วันนี้ เราได้มาเยี่ยมมาเยียน วัดเขาปรีดีก็ เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลาก็ขออนุโมทนา